ทำไมไม่เช็คก่อนเนาะพวกเรา
<laughs> ตอนนี้นะคะ รีวิวการขึ้นกระเช้า Donki นะคะขาแข็งแล้ว
หายใจไม่
รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะคะเพราะว่าขึ้นมาสูงมาก
ได้ สูงก็ตึกตรงข้ามอีกอะโอ้ my god
สูงกว่าตึกตรงข้ามแล้วอย่าค้างนานค่ะช่วยลงได้แล้วค่ะอันนี้
กลัวมากเนี่ยข้างหลังเห็นวิวอยู่นะ
โอ้สวยมาก
โอ้ my god ปวดขา
มันเสียวๆไง
โอ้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 ย
อย่าสั่นเยอะ
นี่กลัวจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
กลัวเหมือนกัน เออกลัวจริง หน้าต้องไปฉีดโบท็อกซ์แล้วเนี่ย
โอ้ นิ่งๆนะ เครียดเลยอะ ทำอะไรวะเนี่ย เออแม่ช่วยด้วย
ยิ่งกว่าเล่นยูนิเวอร์แซลอีกนะคะอันนี้
ยิ่งกว่า เล่นไอ้
ขาเท่านี้เหงื่อแตกแบบหน้าไม่เอาอะ
ใช่
ลงหรือยังเนี่ยเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว โอ้แม่เจ้า ไปขึ้นโยโกฮาม่าก็ว่าเสียวแล้วนะอันนี้คือแบบโอ้
โอ้ my god
my god
เดี๋ยวลงไปแล้วต้องไปถ่ายตรงข้ามนะ
มัน นี่ไม่ได้ถ่ายไปเรื่อยๆ
ว่าของจริงมันเป็นยังไงอะ
เป็น รีวิวของ YouTube นะคะเดี๋ยวจะลง YouTube ด้วย อันนี้ว่ามันนะ
หน้าขมวดคิ้วตลอดเลยนะ
คือมัน หมดคำซีว่า <laughs> ตอนนี้ ค้างติ่งอยู่ชั้นแบบเหมือนอยู่ชั้น20อะไรเงี้ยอารมณ์แบบ
โอ้ย
โอ้ยแล้วมันก็สายไปสายมาอะไรเงี้ย <laughs> คือรู้สึกว่าอยากจะลงแล้วค่ะตอนนี้ว่ามันลงไม่ได้นะตรงนี้ เออมันก็จะลงแล้วแหละ แต่ว่ามันก็นะเนี่ยตามนี้แหละ คนละ1,000 เยนนะคนละ1,000 เยนค่าขึ้น
แต่อย่าหาทำดีกว่า
แต่อย่าหาทำถ้าใครกลัวความสูงไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามัน ปกติไม่ได้กลัวความสูงนะแต่รู้สึกว่าแต่มันก็สวยอยู่นะพอดู มันมีความสวยไม่ได้กลัวความสูงแต่ว่ารู้สึกว่า
เนี่ยสูงสุดแล้วตรงเนี้ย
จุดนี้จุดสูงสุดละคือไม่ได้กลัวความสูงแต่ก็รู้สึกเสียวนะคะแบบว่ารู้สึกว่าหาทำ <laughs> แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองแบบ challenge นะคะดูวิวของ Osaka ทั้งหมดเลยนะนี่ไหนกูริโกป๊อกกี้นะอยู่ข้างล่างนะ เนี่ยตรงไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้แม่เจ้าค่ะ <laughs> ทางแล้วล่ะ <laughs> หันมาหน่อยสิคะ ดูอันนี้เรากำลังนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะเราจะลงแล้วค่ะ
เออกำลังจะลง โอ้ยทำไมมันเสียวยิ่งกว่าเล่น
ยิ่งกว่าเล่นยูนิเวอร์แซลนะจริง เพราะว่า <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะคะก็
มานั่งกระเช้าดองกี้นะคะ
แล้วก็เริ่มขาลงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ค่ะขึ้นน่ากลัว มันเริ่มตรงละ
ตอนนี้อยู่จุดสูงสุดแล้ว
อะไรเงี้ย <laughs> โอ้มันลงมาแล้วจ้ะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นี่คือวิว Osaka นะ Osaka ก็เป็นตึกเมืองเยอะนะ เป็นตึกเมืองเยอะอยู่ ที่พูดมาใช่อะไรกลัว เนี่ย ดู
โอ้ยปวดขา
นี่เนี่ยหันมาหน่อยค่ะ3 นาทีแล้วค่ะคลิปอดทนนิดนึงนะคะ มันค้างติดอยู่ข้างบนนิดนึง <laughs> อันไหนนะกุริโกะบ็อกกี้อยู่ตรงนั้นโอ้อันนั้นลงแล้วค่ะกระเช้า โอ้โห นี่ Donki ยักษ์นะคะในเมือง Osaka นะ Donki ใหญ่คือของเยอะมากมีให้ช็อปเยอะมากจะบอกว่าไอ้ที่ติดขนตาปลอมอ่ะคือราคาดีมากเลยแค่1,000 เยน ใครจะมาซื้อ ที่เนี่ยคุ้มเพราะว่าค่าเงินเราถูกมากใช่ไหมถ้าที่ไทยมันแพงมากไปดูมาแล้วแพงกว่าเยอะเลย ในนี้ราคาดีแขวกแขวกแขวกเลยค่ะ <laughs> ฉี่จะลาดแล้ว
กลัวมากจริงๆนะ
นี่ที่พูดเยอะๆไม่ใช่อะไรนะคะกลัวกลัวกลัวจริง
นี่กลัวกว่าแบบ กลัวกว่าเล่นยูนิเวอร์แซล
ปกติ Universal คือเล่นแบบเหวี่ยงขนาดเหวี่ยงวันนี้ยังไม่กลัวแล้วอันนี้แบบ มันใจตุ้มๆต่อมๆนะไม่แนะนำสำหรับคนกลัวความสูงนะคะ
ไม่แนะนำใครเลยนะ
เออ แต่ว่าถ้าใครอยากลอง challenge อยากเห็นเมืองแบบเล่นอะไรแบบเหมือนมาแล้วอ่ะเออก็ต้องเล่นนะ แนะนำว่าเล่นก็ดี เพราะมันก็คุ้มอะนะเออจริงๆมันก็คุ้ม ก็ลองเล่นไปเถอะมาแล้วทั้งทีก็เล่นให้คุ้มนะคะ วันละ1,000 เยนเอง Donki เราน่ารักมากนี่ในวิวข้างหลัง กำลังลงมาอยู่ ทำไมลงช้าจัง
อ่ะเซลฟี่หน่อย
ทั้งมือทั้งเท้าก็ เหงื่อแตกเอาจริงเหงื่อแตก คือนั่งนิ่งไม่กล้าขยับ
ใช่
ไม่กล้าขยับ คือที่พูดมากด้วยนะก็กลัวด้วยแหละ ไม่ใช่อะไร กลัว ก็พูดเยอะหน่อย นี่ไงเห็นไหม โอ้โห เออลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ย โอ้เสียวเสียวจ้า
โอ้
<laughs>
เครียดจริงๆแล้วเนี่ย
รู้สึกยังไงนะคะตอนนี้ รู้สึกขามันสั่นๆยังไงไม่รู้
ให้ปวดไปหมดเลยเกร็ง
มันก็ มัน เขาเรียกว่าจริงๆจะนั่งแบบสบายๆก็ได้นะแบบว่าเออโอ้ยวิวสวยจังอะไรเงี้ยแต่
ไม่ได้ทำไม่ได้
อันนี้มันทำไม่ได้จริงๆขนาด
ตั้งแต่เขาโบกมือเมื่อกี้แล้ว <laughs> เอาอันนี้มันหมุนได้
<laughs>
ไอ้ร้านของทอดของพี่ก้อยหมุนได้
อ๋อของทอดนะคะอันนี้โตเห็นไหมเห็นไหมตัวนั้นมันหมุนได้นะคะเห็นไหมเพื่อนๆไม่กล้าหันเยอะโอ้ยเดี๋ยว The largest store in Dotonbori โดทงบุรี แต่ของช็อปเยอะมากจริง Osaka ในเนี้ยตรงชินไซบาชิเนี่ย ของช็อปเยอะ โดยเฉพาะ Donki ใหญ่นะคะช็อปของเยอะเยอะจริงๆเยอะแบบ super very เยอะเลยอะ เยอะมากเหงื่อแตก